สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เล่นเกม The One Punch Man กัน วันนี้เราจะไปเล่นโหมด ไม่ใช่โหมด ด่านที่แปด ด่านจิตสังหารกันนะครับทุกคน นี่เขาเรียกว่า Hammer Head เรากลัวเลยครับ เราสู้เลยครับทุกคน มา แต่ต้องชนะครับทุกคน โอ้ไปเลยครับจังหวะนี้ วัคซีนแมนเปิดไปก่อน แล้วก็ต่อด้วย จี โฟร์ หน้ากากหวาน มาสิครับ มาสิครับ ต่อรักชาย ยิปซิงควรไปครับผม ต่อมาแล้ว ไปแล้วทุกคน อู้เออ ยู ฟันกลับไป โอ้มันต่อมาอีกแล้ว โอ้ยพอแล้ว โอ้ย วัคซีนแมนอันติไปครับทุกคน ต่อไป จี โฟร์ หน้ากากหวานจังหวะนี้ต้มเออสองสามสี่
普通のパンチ。
ไซตามะไปครับ โอ้โหไซตามะมาอย่างที่ รัวโจมตี จับทุ่มไปดิ อึช บิสคิงตามควรไปหนึ่งที แล้วก็ควรอีกหนึ่งที ไม่นะ มันได้รักไซดักชายนั่นแหละอุ้ยตายแล้ว วัคซีนแมนอีกครั้งหนึ่ง เราชนะแฮมเมอร์เฮดแล้ว หัวหน้า หัวโล้น หัวหน้านี่ไม่ค่อยชอบทำงาน ต่อไปโซนิก กางเกงรัดเปียะกางเกงรัดเปียะเห็นไหม สู้เลยดีครับ วัคซีนแมนเปิดไปด้วยอันติ ลูกบอลพลังงาน อืม เอาหวานจะมีแล้วธรรมดาก่อน ดักใช้ต่อยไป ควร ต่อไปอีกแล้ว โอ้โห แรงมาก เออฟันกลับ ฟันกลับ โอ้ บิสคิง บิสคิง โอ้โหโคตรแรง แรงมาก อะไรวะเนี่ย เอาเลย เอาเลย เฮ้ย ตาย มาสิ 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 อืม แฮมเมอร์เฮด แรงนักเหรอ ไม่ตายด้วย เออแต่จะมาต่อยไป บลบตุ้ม เอาโซนิก เอาโซนิก โอ้ ไปทุ่มแฮมเมอร์เฮด ไม่เป็นไร อืม อืม โอ้จีโป้ จีโฟตุยแล้ว ไม่ จีโฟลูกพ่อ จีโฟตุยแล้วทุกคนน่ารัก เราต้องลุ้นให้ชนะ พี่บุกขยี้แล้ว อืม หน้ากากหวาน มีลูกไฟจังหวะนี้ปิดจ็อบเลย จริงๆควรปิดจ็อบอย่างเท่ๆ โอ้ เย่ จบด่านแปดแล้วทุกคน รับของตรงนี้ก่อน รับของก่อนนะครับ มีครบสิบแล้ว ไป ซุ่ม ว้าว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 ซุ่มซุ่มซุ่มเราจะได้ตัวอะไร สีทองมีไหม สีม่วงมาก่อนเลย ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยนักมายากล อืม โอ้ ไม่มีสีทองเลยทุกคน นักมายากลนี่ตัวใหม่ เพิ่มโบนัส damage ให้กับเพื่อน ก็น่าจะโหดนะ แต่เราจะไม่ใช้นะทุกคนนะอุ๊ย เปลี่ยนใจแล้วทุกคนเราเปลี่ยนใจแล้ว เปลี่ยนใจแล้วใช้ดีกว่า จะเอาไปสู้ด่าน หา เอ็ก พี เอาไปสู้ด่านหา เอ็ก พี ดีกว่า ทุกคนสงสัยว่าด่านไหนอ่ะ ใครที่ไม่เคยเล่นก็เราจะมาดูด่าน เอ็ก พี กัน แต่ตอนนี้ขออัพก่อนนะ อืม โอเค อุ๊ย มีอันนี้ด้วย อุ้ยโห ได้มาต้องสิบอันทุกคน ได้ขนมปังมากิน เอ้ย ไม่ใช่ ช็อกโกแลต มา เราไปสู้ด่านนี้ อุ๊ย เราอยากรู้ว่าอันดับหนึ่งของเรามี อุ้ย สามแสน อุ้ย เขามีกระบองเหล็กแล้ว ว้า มาดูของคนอื่นเขาแล้ว นี่ อันนี้เป็น เลือด อันนี้มันป้องกันได้ไงอ่ะ โอ้ อุ้ย รับอันนี้ได้ด้วยนะ อ๋อ เหลือแค่เราอัพเป็นคุณภาพสีฟ้า บวกสองสองตัวแค่นั้นเองทุกคน มา โบ๊ะหนึ่ง โบ๊ะหน้าหนึ่ง อือหือ อีกอันเดียวเอง ต้องใช้ห้าสิบเดี๋ยวไปหาเพชรกัน เดี๋ยวขอไปหาเพชรก่อนนะครับทุกคน หาเพชรที่ไหนอะหรอ ในกระเป๋ามีไหมไม่มีในกระเป๋าไม่มี ไปเข้าไปในเฮาส์เลย อาจจะมีเพชร ครับไปที่ผลงานเลยครับ หาเพชรครับวิธีการหาเพชรก็ต้องหาแบบนี้นะครับ โอ้ยนี่ไง นี่ไงทุกคน ว้าฮ่าฮ่าฮ่ามูฮ่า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  เราได้เพชรมาแล้ว แต่ เราต้องได้สี่ตัวนะทุกคนแต่เราเอาแค่นี้ อุ้ยไม่เอาไม่เอาเอาของถูกๆเอออันนี้ มัดเดียวพอ พลังงานก็จะหมดแล้วด้วย ไปนะครับดักไซครับ บวกสองนะเนี่ย อือหือ หนักหน่วงหนักหน่วง หนักหน่วงกระซวกไส้ โอ้โห น่าจะไม่ครบอ่ะเพราะว่าอันโอ้ทำไมเราไม่อัพตัวนี้นี่ หน้ากากหวานครบหมดทุกอย่าง เราจะทำภารกิจนี้ไม่ได้นะทุกคน ไปที่ แพ็ค พลังลบ ต้องถึงหกหมื่น นี่มันมีให้ซื้อร้านค้าอยู่อุ้ยเสียงเปลี่ยนเฉยเลย นี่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 เอ้ยซื้อผิดอัน ชนชนคำยะแคปเพิ่ม ซื้อเลยครับ มันไม่เพิ่มขึ้นนะมันคนละอันกันนะที่เราซื้อมา วิสคิง เราเปลี่ยนใจแล้วเราจะเอามาร์คมายากลมาแทนวิสคิงนะ นี่วิสคิงมันดูไร้ประโยชน์มากเลยอ่ะ เพิ่มพลังโจมตีให้กับแถว แต่เรายังไม่ได้อัพดาวเราต้องไปอัพดาวก่อน นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ ด่านนี้สนุกทุกคน เป็นด่านที่เรามันจะมีหมูหมูเหมา อันนี้ เราก็จะมาสู้กับน้องหมูนะน่ารักทั้งนั้นอือหือ โอ้ย ฟาดไป นี่โจมตีปกติพอมา ไม่ต้องตีหรอก สองตัวพอแล้วกัน มับมับ เออ เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆหมู เออ เราต้องให้วิสคิงนะวิสคิงเป็นตัวโจมตีแบบหลักๆเลย นี่อูสามพันบิสคิงตามขวดไปสามพันเหมือนกัน จับแล้วทุ่มบิสคิงตามขวดไปสามพัน ปุ๊บแฟบบิสคิงตามขวดไปสามพัน เอาเลยครับอุ้ยตีมือหนึ่งเลยเออ เอ้ยเราโอ้โหสามพัน จะเป็นตายกันนะลูกๆบิสคิงตามขวดอะไรนะครับแต่ว่าขวดมันเต็ม ทุบบิสคิงตามขวดไหมไม่ทุบ คิงตามขวดไป จะตายแล้ว damage พิเศษของ จี โฟร์ มันเยอะมากทุกคน โอ้เราได้ตังค์มามหาศาล ดูที่เก็บของ นี่อันนี้ อันนี้จะเป็นบอสซากุระเดี๋ยวเราจะ เข้าไปเล่นให้ดู มันเป็นฤดูซากุระ ทัตสึมากินี่โหดมากนะ ไม่อยากสู้ด้วยแล้วอะ ไปเอา แทนเลยข้างหลังอะไรมีข้างหลัง อ่าเพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อน เอ้ยเราลืมอัพดาวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไม่ใส่อาวุธเลยแต่เอาของบิ๊กคิงใส่ให้แทน จี โฟร์ โอ้โหอัดหน้าเต็มเต็ม มาอุ้ยเป็นสนามบัลลังก์โอ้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  โอ้โอ้มาไม่ถึงไรตายซะแล้ว เอาไปกินเป็นจานก็ได้เรา นี่ยังเลยกูมีแทงมาแล้ว ฟาดกลับ อย่ามาทำเพื่อนฉัน อ่า โอ้โอ้ว้าโอ้ ตายหมดเลย โอ้ย จะอุ้ยเชี่ย รัวรัวจับคุ้ม อุ้ยซูเบกตุ่ม จ้า อุ้มที่สองโอ้โหโอ้โห มาเวลซินแมนเปิดไปก่อน ตามไปจีโฟต่อ ระเบิดสนามมาลังมาอีกแล้วโอ้ อุ้ย ฟันกลับไปแตก ลิลลี่ลิลลี่โอ้โอ้นึกว่าอติลิลลี่อติแรงมาก โอ้โอ้จ้า ตูเพสกิโดปังข้างหลังอ่ะยันหลังอ่ะบอกเลย โอ้โอ้ธรรมดาพอลูกโอ้ย เอาจัดการฟูบุกิ ไม่แตกด้วยอ้า อ้าวัคซีนวัคซีนยังไม่ตาย ตายแล้วอืม เออ ดาร์ชายต่อยไปอีกแค่เพิ่ม มาจีโฟปิดฉากฟูบุกิ โอ้จีโฟโอ้โหจีโฟไม่ได้ใส่แท็กซะด้วยเออ ต่อยมุกเบกไป ปิดฉากด้วยจีโฟอย่างเท่ๆ ชนะค่ะฟู แต่ตอนแรกๆมันได้เยอะมากเลยนะทุกคน แต่ตอนนี้มันแบบได้น้อยมาก นี่มันพันรวดเร็วด้วย นี่ อุ้ย ขาดบัตรอีกตัวเดียว เอ้ย ไม่ใช่ ขาดตัวอีกอันเดียวเอง เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ยไปสู้กับบอส บอสซี่ขยี้หัวใจ ด่านนี้เราจะก้าวข้ามเลยแล้วกันทุกคน ข้ามไม่ได้อยู่นะ บอสซี่แมน ตัวที่โจมตีได้แรงสุดในทีมก็คือ หน้ากากหวาน ถึงจะพลังโจมตีน้อยอะแต่มันก็แรงอะฮาโฟ ฮาโฟไปเลยกับฮาโฟเนี่ย มา สู้กับอัศวินหุ่นยนต์ ไม่ต้องคิดว่าเราจะแพ้หรือชนะ เราใส่ตัวไปก่อนเลย ทีที่สอง เอาเลยครับผม เราจะไม่ดูสนามรบนะเราจะข้ามไปเลยเพราะว่า มัน มันดูเดือด เราจะไปดู damage ตอนจบ แพ้ มา ดูสนามนี้ดีกว่า สนามนี้น่าจะมันกว่า เราเปิดก่อนที่รักซีนแมน เปิดไปลำต้ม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  แล้วก็กวาดฟันไป ฟันบีก ทุบ ควร รถชนไปโอ้โห เรารถมาทำอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้โห อุ๊ย เก้าพันเอง อ่ะ เก้าพันเอง เฮ้ย มันมีบีบัฟสนามพลังด้วย เปิดไปที่ ระเบิดระเบิดสี่พัน เฮ้ย ก็ไม่ค่อยโหดนี่นา โอ้โห มันเตรียมดาบแล้วทุกคน ตัวนี้ไม่มีตีธรรมดาแน่นอน จะอันตีอย่างเดียว โอ้ย เอาเลยละกัน งั้นก็แพ้อยู่แล้ว ไม่หวังเลยว่าเราจะสู้ไหว นี่ มันมีให้สุ่มอันนี้ด้วยทุกคน เราจะมาสุ่มหนึ่งครั้งนะ ได้อะไร ได้หีบสุ่มแผ่นดิส แล้วตอนนี้เรายังไม่ต้องสุ่มแผ่นดิสก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เรา ยังไม่ได้อัพดาวม่วง โอ๊ย อีกต้อง สามนาทีเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ ชาว โอ พี เอ็ม ทุกคน บ๊ายบาย